สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนวันนี้วันพุธที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดวันนี้อยู่กับผมทนายปรีชาเชียงใหม่ครับ
ครับแล้วอยู่กับผมเดชา รินทพลนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะฮะส่วนท่านที่ไม่สะดวกที่จะโทรศัพท์เข้ามาก็สามารถที่จะส่งเป็นข้อความมาสอบถามได้เช่นกันนะครับก็ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ของเราครับที่หมายเลข สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก นะครับ สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เที่ยวทำงานด้วยแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะครับทีนี้เอ่อเมืองไทยเราเนี่ยนะครับชอบออกกฎหมายหลายๆอย่างมาเขาเรียกว่ากำจัดสิทธิ์ของตัวเอง
อ๋อทำงานนะฮะ อ๋อ ผมว่าที่อื่นเขาก็ชอบออกกฎหมายนะอาจารย์
อ่านะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ปัญหาของกฎหมายของบ้านเราเนี่ยนะบางทีเนี่ยเวลาออกมามันไม่ถูกกาลเทศะไม่ถูกจังหวะคนก็ตกใจตื่นกลัวกันหรือบางทีไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ไง
อันนี้อันนี้ อันนี้พูดเมื่อสองสองสามอาทิตย์ก่อนหรือเปล่า
ใช่ตื่นเต้นกันมากนะครับนี่ทุกข์ของคนมีรถคืออะไรครับ
ทุกคนมีรถนะครับอาจารย์ค่าน้ำมันนะหนึ่งนะครับประกันสองครับต่อทะเบียนสามครับอาจารย์
อืม อ่า ครับ ครับแล้วก็เวลาขับไปไหนมาไหนรถติดไม่พอนะ
ครับ
เวลาไปห้างไปไหนเนี่ยรู้สึกเป็นไง
หาที่จอดลำบาก
อ่าแม้แต่ในอยู่บ้านหมู่บ้านเราเนี่ยนะเอา
โอ้โห
เอาแม้แต่ช่องสามเนี่ยอะเวลามาก็ต้องแย่งที่จอดรถกันถูกต้องไหมครับ
อันนี้แบบว่าบ่นบ่นเรื่องตัวเอง
อ่า ครับนี่คือทุกข์ของคนมีรถก็คือจะมีอยู่ตรงนี้นะคือว่าที่จอดรถเนี่ย
ครับ โอ้เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยจะตีกันเอาให้ได้ไปจอดหน้าบ้านกันคนนู้นคนนี้บ้านตัวเองก็ไม่มีที่จอดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
หายากมาก อ่าบางคนเนี่ยน่าเกลียดอยู่อย่างคือบ้านตัวเองเนี่ยจริงๆรถเขาหน้าบ้านเขาต้องมีที่ว่างไว้ที่จอดรถ
ฮะ
แต่ตัวเองเอาไปทำเป็นสารพัดเอาฟิตบ้างเอาปลูกต้นไม้บ้าง
อืม
เอาไปทำอะไรเยอะแยะหมดอะนะครับกลายเป็นเลี้ยงสัตว์ไปบ้างนะแล้วทำให้ต้องมาใช้ถนน
อ่าฮะ ครับ
เอ่อส่วนรวมเนี่ยหรือถนนในหมู่บ้านหรือถนนสาธารณะทั้งหลายเนี่ย
อ่า มาเป็นที่จอดรถของตัวเองซะ
อ่าครับแล้วก็อาจารย์จะเห็นทะเลาะกันประจำ
โอ้ย <laughs> พร้อมจะทะเลาะเลยอาจารย์
อ่าใช่ไหมในหมู่บ้านอาจารย์ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ก็จะทะเลาะกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ต้องพยายามจัดหาที่จอดรถให้รถส่วนกลางครับบางที แต่บางทีคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยอย่างคุณเดชาเนี่ยอยู่ใกล้ใครเนี่ยก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ระมัดระวัง ครับ
อย่างจามทีเข้าบ้านทีมันก็มีรถขวางหน้าบ้านตลอดแล้วเข็นบ้างช่างมันนะครับ
เหรอครับ อ๋อครับอาจารย์เป็นคนใจ
เออจะไม่ใช่ช่างมันเออช่างช่างเขาช่างเขาอ่าอาจารย์ยอมเข็นนะ
อาจารย์เป็นคนใจดีนะอ่า ครับ
คือบางทีเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเรารู้จักให้ทุกอย่างก็จบจริงไหมมองทุกคนเป็นเพื่อนอย่ามองเพื่อนบ้านเป็นศัตรูเขาก็เป็นศัตรูจริงๆนะครับทีนี้เอ่อพอเรื่องจอดรถจริงๆนี่กฎหมายเกี่ยวกับเอ่อ
ครับ อืม
เอ่อพระราชบัญญัติเนี่ยนะเกี่ยวกับอาคารสถานที่หลายๆอย่างเนี่ยแต่ไม่แต่พร
ประกาศ ครับ
หลายๆอย่างของเขตประกาศของเขตเทศบาลเขตกทมทุกอย่างนะ
ของกรุงเทพบ้างขององค์กรปกครองเอ่อปกครองท้องถิ่นที่ให้ใครที่จะขออนุญาตสร้างอาคารก็จะต้องมีที่จอดรถ
ใช่นะครับทีนี้นอกจากประกาศกฎหมายระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับมันบังคับอยู่แล้วเนี่ยนะแต่ตอนหลังอาจารย์เห็นว่ามันมีการแก้ไขระเบียบของประกาศของกทมหรือหลายๆอย่างเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ ครับ
คือบางครั้งเนี่ยจะลดเกี่ยวกับจำนวนที่จอดรถลง
อืม
นะมันทำให้มีปัญหาเห็นไหมคนไปจอดกันโอ้โหบางทีนะ
ตามถนนหนทางเลยนะครับอาจารย์
ใช่ในคอนโดนี่ยิ่งมีปัญหาเยอะ
ฮะ
สมัยก่อนอาจารย์ไปจอดยังโดนขูดเลย
เหรอ
เออเจ้าถิ่นแรงเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นแรงนะเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนไปจอดอาจารย์ไม่จุดธูปก่อนนี่
ลืมไปเนี่ยนะไม่รู้ว่าเจ้าที่แรงบางคนเนี่ยนะจริงๆแล้วทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ยนะที่จอดรถส่วนกลางนั้นเป็นของส่วนรวมใครจะจอดก็ได้
อ่า ครับ ครับ
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ล็อกนะครับบางคนโอ้ไปเขียนทะเบียนตัวเองติดไม่ได้
อันนี้ที่ฉันจอดนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ทรัพย์สินส่วนกลางใช้ร่วมกันไง
อืม ครับ
ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
อืม
ใครมาทีหลังก็โน่นน่ะนอกหมู่บ้านไปหรือว่านอกอาคารไปหรือว่าน่ะถนนสาธารณะไปนะครับไม่ใช่ตัวเองจะจองได้นะครับแล้ว
อือฮึ ครับ
นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็ดีนิติบุคคลอาคารชุดก็ดีแต่หลายอย่างไม่สามารถจะไปล็อกได้นะครับ ว่าตรงนี้คือค่าเขาจ่ายคนนั้นจอดตรงนี้ใครคนนั้นจอดคือ
ไม่ได้ใช่ไหม ทุกจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตกลงกันจริงๆว่าถ้าเกิดมีพร้อมกันทุกคนอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องคนท้ายหมู่บ้านคนอยู่ชั้นสูงชั้นต่ำอะไรไงใช้ได้หมด
อ่า ครับ
นะพื้นที่ตรงนี้นะอยู่ที่ใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อน
อืม ฮะ
นะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าไม่จัดระเบียบไว้ก็อาจจะมีปัญหานะ
อืม
ทะเลาะกันได้นะแต่จริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยต้องใช้อย่างเท่าเทียมกัน
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ว่าคนหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะจะไม่มีสิทธิ์มาใช้พื้นที่ว่างอยู่หลังหมู่บ้าน
อืม
คนหลังหมู่บ้านก็จะไม่มีสิทธิ์มาใช้พื้นที่ว่างตรงกลางหมู่บ้านหรือหน้าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องเปิดโอกาสทุกคนได้มีโอกาสใช้ทั้งหมด
นะครับรวมถึงเวลาคุณซื้อรถเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนะมันจะมีปัญหาตอนซื้อรถใหม่สังเกตไหมว่าผู้คนไม่ค่อยรู้นะกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเอ่อเกี่ยวกับขนส่งเนี่ยนะครับเขาจะบังคับให้ว่าทุกที่เนี่ยต้องมีที่จอดรถ
ครับ
ไม่
จริงไหมอาจารย์
ไม่ใช่ว่ามันมาเพิ่งบังคับไม่กี่วันนี่นะ
นะฮะเป็นเรื่องเก่าแก่แล้วใช่ไหม
เออ คุณจำได้ไหมเวลาคุณไปโอนทะเบียนรถหรือจดทะเบียนรถใหม่เขาต้องให้แนบสำเนาทะเบียนบ้านด้วยว่าคุณจะจอดรถที่ไหน
อ่าใช่
อันนี้แหละเขาบังคับให้คุณมีที่จอดรถ
อ้าว
พวกคุณไม่ได้ดูกันเองแล้วมาตื่นเต้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
นะฮะ
รู้สึกว่าไอ้เรื่องทะเบียนบ้านเห็นไหมเวลาคุณเอาทะเบียนบ้านต่างจังหวัดเนี่ยสมมติว่าคุณเอาทะเบียนบ้านอย่างคุณอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยกาฬสินธุ์เนี่ยนะ
ครับ
เอาทะเบียนบ้านกาฬสินธุ์แนบไปปุ๊บ
อาจารย์รู้ได้ไงรายการสิครับแล้วไงต่อครับอาจารย์
<laughs> นะ เอ่อนะทะเบียนบ้านกาฬสินธุ์แนบปุ๊บเนี่ยทะเบียนรถคุณจะต้องไปอยู่กาฬสินธุ์ทันทีรถต่างจังหวัดทันที
ใช่ใช่ใช่แต่ปรากฏว่า
นะ คุณก็หัวหมอดิไปยืมรถเพื่อนรถพี่ท้องเซ็นยินยอมมาว่าข้าพเจ้ายอมให้ใช้เป็นที่จอดรถนะอ่าทะเบียนบ้านทีนี้
อืม อ่า อ่าใช่
ทำกันนี้หมด
อืม
เพราะถ้าคุณดูป้ายกรุงกทมมันดูเท่หน่อยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าไปดูบ้านป้ายต่างจังหวัดเนี่ยกาฬสินธุ์เนี่ยมันกั้นไรอยู่
อ่าอ่า โอ ย ต่อให้ลดราคาเป็นล้านเขาก็เหยียดหยามนะ
เออนะเขาเรียกว่าเด็กเทพเด็กเทพนะ
<laughs> อ่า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 เด็กเต็บ
ทีนี้พอป้ายกรุงเทพมันต้องเป็นที่ต้องการเยอะมันทำให้มีปัญหาเยอะมาก
ครับ อืม
นะคือสรุปแล้วมาตรการที่บอกกฎหมายที่บอกว่า
ต้องมีที่จอดรถถึงจะมาต่อทะเบียนได้ถึงหรือว่าจะมาขอมีรถเนี่ยจะต้องมีที่จอดรถ
ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม
ก็จริงผมเข้าใจว่ามีมานานแล้วจริงๆนะอาจารย์
เออแต่สุดท้ายมันก็ทางปฏิบัติไม่มีผลไง
อืม
กลายเป็นคนจอดรถนอกบ้านตามถนนหนทางเยอะแยะหมดก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
คือไม่รู้จะจริงจริงๆแล้วคือไม่รู้จะออกมาทำไมนะ
<laughs> ไม่ออกมาดีแล้วเจตนารมณ์เขาอะนะออกมาดีเพื่อให้
อ่าอ่าคือจะได้วัดจำนวนได้ว่าเอ๊ะรถในกรุงเทพเท่าไหร่มีพื้นที่จอดเท่าไหร่จะดูว่าพอไหมอะไรไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เขาต้องการให้ไม่ให้ทุกคนเห็นแก่ตัวคุณจะซื้อรถคุณต้องพิจารณาที่จอดรถด้วยนะไม่ใช่ค่าสักจะซื้อก็ซื้อบางบ้านเห็นไหมที่จอดรถไม่มีไม่พอนะครับ
อืม อืม ฮะ
พี่เดินซื้อรถตั้งสี่ห้าคัน
อ่าใช่อันเนี้ย
แล้วพี่ก็ไปจอดตามถนนหนทางเอ่อหลังหมู่บ้านท้ายหมู่บ้าน
ใช่
ทับที่คนอื่นเขาเยอะแยะหมดนะครับมันก่อให้เกิดปัญหาไงครับกฎหมายเขาถึงบอกว่าทุกคนควรจะต้องมีความรู้สึกนะ
ฮะใช่ อืม
เขาเรียกว่ากฎหมายป้องกันไม่ให้มีการหาทะเลาะกันรับผิดชอบต่อสังคมว่าคุณจะซื้อรถแต่ละคันนะต้องมีที่จอดรถ
ความรับผิดชอบหน่อย ครับ มีที่จอดนะจ๊ะไม่ใช่ไปจอดทางเข้าซอยบ้านอะไรประมาณนี้
อ่า แต่กรณีนี้ปัญหาตอนนี้มันการจราจรเนี่ยพื้นผิวในการจอดรถมันน้อยลงนะครับแล้วรถมันเยอะขึ้นน่ะ
อืมอืม
เห็นไหมหมู่บ้านพี่จอดซ้อนกันไปซ้อนกันมาเยอะแยะหมดมีซ้อนสองซ้อนสามก็มี
ครับ
นะครับทีนี้ปัญหาของตรงนี้เขาเลยเริ่มแล้วว่าปัญหาหนักคือบางหมู่บ้านเนี่ยพี่อยู่อาศัยท่านเล่นสิบหกล้อ
อืม
ไม่พอสิบล้อ
ฮะ
รถตู้ใหญ่ รถเมล์
อ่าใช่
นะ
มีนิมีนิบัตอะไรเงี้ย
ดีนะมันดีนะเขายังไม่เอาพวกรถเทรลเลอร์หรือรถพวกประเภทรถเอ่อรถเครื่องจักรกลหนักอะ
โอ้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 เอาเอา ครับครับ
แบ็คโฮหรืออะไรไปจอดด้วยนะครับ
อย่าอย่าเลยฮะอย่าอย่าเลยฮะอย่าเลยฮะอาจารย์
นะหรืออาจจะมีก็ได้ อาจจะมีก็ได้เออเนี่ยเพื่อป้องกันปัญหาเนี่ยนะเขาเลยเพิ่มมาว่าต่อไปเนี่ยคือเขามองแล้วว่าไอ้มาตรการที่บอกให้แนบทะเบียนบ้านว่าต้องแจ้งว่าที่จอดรถเนี่ยนะคนไม่ค่อยใส่ใจกัน
ไม่แต่ผมอีกด้านหนึ่งนะอาจารย์ถามกันจริงพอเอาทะเบียนบ้านไปยื่นเข้ากรมการขนส่งจริงกรมการขนส่งก็ไม่ได้เช็คนะว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันมีพื้นที่ <laughs> พอจะจอดรถคันที่สองคันที่สามหรือเปล่านะ
ไม่มีใครเช็คหรอกแล้วไปจอดตรงบ้านหลังนี้จริงไหม
ใช่สิ เออ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเอากันจริงเนี่ยคนที่
อาจจะใช้ทะเบียนบ้านนี้แต่ไปนอนอยู่อีกบ้านหนึ่งอะไรเงี้ย
ถูกต้องเอาถ้าเอากันจริงตรวจกันจริงนะ
ฮะ
โดนกันหมด
ใช่
จริงไหม
ก็ก็เกือบหมดแต่ผมคนหนึงไม่โดนเพราะผมมีที่จอดนะที่ผมเปิดไว้ก่อน
อ่าแล้วแล้วต้องดูก่อนว่าเอออาจารย์ก็มีที่จอดไงใช่ไหมเราไม่เป็นไรแต่ว่าโดนนั้นเกือบหมดอ่ะ
อืม ไม่แต่จริงๆเราซื้อรถมาไม่ใช่แบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งออกจากบ้านแล้วกลับมาจอดที่บ้านอย่างเดียวก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
นั่นแหละมันข้อแก้ตัวเห็นไหมไปจอดบ้านอื่นบ้างบ้านแฟนบ้านน้องบ้านสารพัดบ้านนะบ้านกิ๊กบ้างเยอะแยะหมดนะครับ
อืม ใช่ เอออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะ คิดไม่รู้จะออกมาบังคับทำไมว่าเอ๊ะจะต้องมีที่จอดรถผมว่ามันว่าบังคับไม่ได้
ถ้าจะบังคับจริงๆบังคับได้เนี่ยเขาก็เริ่มแล้วว่าหนึ่งคุณต้องแสดงภาพนะ
ผังบ้าน
ภาพผังแผนที่เนี่ยนะฮะรูปถ่ายประกอบด้วย
โอ้โห
นะว่าคุณจอดตรงนี้จริงๆ
ผมว่าการจะออกรถคันหนึ่งทีนี้ต้องขึ้นพึ่งศาลแล้วผมว่า
มันจริงๆนะถ้าทำอย่างนี้มันชัดเจนขึ้นไงคนก็เริ่ม
ครับ
ผลต่อไปคืออะไรป่ะ
อืม
พอมีคนร้องเรียนปุ๊บเนี่ยว่าท่านเนี่ยเบียดบังที่จอดรถสาธารณะเบียดบังถนน
อืมอืม
ท่านเนี่ยเอาบ้านตัวเองเนี่ยที่จอดรถในบ้านตัวเองไปทำอย่างอื่นเนี่ย
ไปทำอย่างอื่น
พอร้องปุ๊บเขาตรวจสอบปุ๊บอ้าวท่านยืนยันว่าจอดที่นี่นี่แล้วท่านไปจอดกลางถนนมีรูปถ่ายชัดเจนเขาร้องเรียนมา
ทำไงไม่ให้ต่อทะเบียนนี้เหรออาจารย์
ไม่ล่ะครับหนึ่งอาจจะเพิกถอนทะเบียนสองก็คือมาตรการต่อไปอาจจะดำเนินคดีอาญาฐานท่านแจ้งความเท็จ
อืม อ๋อ
อ่ะ
อ่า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 ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่านั่นแหละมาตรการต่อไปก็ไม่รู้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าจะเรียกค่าเสียหายไปหรือดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่เข้าใจว่าต่อไปมาตรการคงจะมีขึ้นมา
อืม ไม่ใช่แค่ล็อกล้อละต่อไปที่จะจะพูดถึงในเรื่องของการจะต่อใบอนุญาตหรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่าต่อไปมากกว่ามาตรการแค่ผิดกฎจราจรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับต่อไปก็จะต้องมีมาตรการเพื่อคุ้มครองสังคมไง
โอ้
ไม่ทุกคนทะเลาะกันไม่ให้เพื่อนบ้านทะเลาะกันไม่ให้มีปัญหาเรื่องการจอดรถการจราจรติดขัด
ตายตาย เดี๋ยวต้องบอกหนูหนูที่บ้านแล้วว่าอย่าซื้อรถเยอะ
นะครับ อ่านะระวังคุณซื้อรถให้เด็กๆเยอะก็ระวังนิดนึงนะ
<laughs>
บอกน้องเอาคันเดียวพอนะ
ครับอะไรโอ้เป็นเป็นข้อที่ข้ออ้างที่ดีนะอาจารย์
ที่จอดรถที่จอดรถหายากเออที่จอดรถหายาก
หนูโอเคคันเนี้ยเล็กๆพอลูกไม่ไม่พอแล้ว
ใช่เดี๋ยวป๋าต้องเซ็นเซ็นทะเบียนบ้านให้หลายหลังมันยุ่งอีก
<laughs> ยุ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อต้องถ่ายรูปอีกดูดูดินะ
ครับอืมอืมอืม
นะก็ต้องฝากบอกกันนิดนึงว่า คือที่จอดรถในบ้านพยายามให้มีนะครับ
ครับ อืม
นะอย่าไปรบกวนข้างบ้านหรือที่สาธารณะเยอะนะครับ
ก็เป็นการเตือนต้องบอกว่าเป็นสัญญาณเตือนนะว่าถ้าเกิดฟังจากอาจารย์พูดเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าในอนาคตถ้าเกิดคุณไปจอดที่อื่นแล้วไปโดนข้อหาจอดกีดขวางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะอนาคตคุณอาจจะโดนไม่ให้ต่อทะเบียนหรือต่อใบอนุญาตอาจจะเป็นไปได้
ใช่ ตอนนี้เขาเริ่มใช้ยี่สิบสามเมษายนยี่สิบสามมีนาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เขาใช้เฉพาะรถที่น้ำหนักเอ่อนับ
ไม่เกินสองพัน
ตัวเปล่านะตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไป
อ่าเหรอ
เขาใช้เฉพาะรถใหญ่นะรถใหญ่คือ
อ๋อ
รถตู้ใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
รถรถรถบรรทุกรถหกล้ออะไรพวกนี้นะสี่ล้อ
อืมอืม
เล็กที่รถบรรทุกนะครับนะสองพันน้ำหนักตัวเปล่านะ
ครับ
สองพัน ขึ้นไป ทีนี้เอ่อถ้าใครนะหลังจากนี้เห็นว่ารถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยนะไปจอดซีซัวพูดง่ายๆจอดกีดขวางการจราจรจอดกีดขวางบ้านเราทั้งวันทั้งคืนเงี้ย
ครับ อืม
ถ่ายรูปร้องเรียนไปที่ขนส่งได้ นะครับเขาจะมาตรวจสอบอ้าวท่านแจ้งความเท็จก็อาจจะดำเนินคดีอาญาไป
อืม เอาแล้วเว้ยเดชามีทางออกแล้วเว้ย
นะครับ เริ่มทีละอย่างนะเริ่มทีละคันแล้วทุกคนจะตื่นตัวเองนะครับ
<laughs> ครับ ครับได้เดชามีทางออกแล้วอาจารย์ชี้ทางสว่าง
ขอบ ขอบคุณกฎหมายนี้ใช่ไหม
ขอบคุณมากอาจารย์
นะครับ
อ่านะฮะเอาไว้เป็นอีกข้อมูลนะครับผมเชื่อว่าน่าจะบังคับใช้และจะมีผลจริงๆกับคนที่ซื้อรถแล้วไม่มีที่จอดในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของการต่อใบ
ทะเบียนบ้าน
ใบต่อทะเบียนบ้านใบอนุญาต
เสียภาษีประจำปี
เสียภาษีประจำปีน่าจะมีผลจริงๆนะครับอ่านะครับงั้นเดี๋ยวพักกันตรงนี้สักครู่ครับคุณฟังครับอาจารย์ก็ส่งมาหาอาจารย์อีกแล้วฮะ
ครับ ครับ ครับผม
เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทั้งสองนะฮะ
ครับผม
อาจารย์มีทั้งสองเลยนะครับ
ครับ
อย่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังนะครับก็โทรมาได้ครับที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกหรือจะส่งเป็นข้อความสอบถามก็ได้นะฮะที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หกนะครับเดี๋ยวพักสักครู่กลับมาครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน